สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
น้องเพราะว่าซีแกมเนี่ยบางทีวันศุกร์หรือว่าวันอย่างสิครู่บริไปซีแกมไปงานนะครับ หรือว่าบางทีเนี่ย ครู่ของขอนแก่นนะครับส่วนสีว่างนะครับ ส่วนสีว่างส่วนสีมาพอน้องซีแกมนะครับ วันนี้แข่งกีฬาเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยมา
สวัสดีครับ สบายดี
แบตเหลืออยู่20%หนึ่งในพี่น้องนี่ก็เลยมาไล่สดให้ FC เบิ้งพ่อยหายกินหอนนะครับ
ครูชินจังร้องเพลงพบรักที่แม่กลองหน่อยค่ะ
เอาเพลงอื่นซะเพลงนี้เจ้าของลิขสิทธิ์อยู่นี่นะครับลองยากอีหลีเพลงนี้นะครับ บอกเลยนะครับสวัสดีผู้ชม683ท่านนะครับ
อุ้ยแกมอยากรู้นางเอก MV คุณครูแล้วจ้า
บอกไม่ได้นะครับเซอร์ไพรส์มาก ซิงเกิลใหม่ของคุณครูนะครับ ลุ้นกว่าเพลงก็คือนางเอก MV นะครับลุ้นหลายก็เพลงก็คือลุ้นนางเอก MV นะครับพี่น้อง
อุ๋งหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่อุ๋งอิงแน่นอน
น้องซีแกมน่ารักมากแม่ได้ถ่ายรูปแล้วที่บางพีเมื่อวันที่8โอ้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับพี่น้องนะครับ มื่อนี้พามากินเข่านะครับ
ตื่นใจ
เสื้อน้ำเงินแดงน่ารักขอบพระคุณครับคนละทีมเลยพี่น้องนี่คนละทีมนะครับคนละทีมอันนี้ทีมสีน้ำเงินอันนี้ทีมสีชมพูนะครับทีมสีแดงนะครับ
นี่นะ ทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหมครับ
คิดฮอด รอฟังมอเตอร์ไซค์ห้างโอ้ย FC จะเหม็นคอไลน์นะครับมอเตอร์ไซค์ห้างเนี่ย
แกมจะหัดลองอัน
วันนี้เราก็มากินข้าวอยู่ที่ร้านโต๊ะกลมบ้านสาวัตถีนะครับไม่ได้ไปไกลพี่น้อง
สุราละ
ครูน่ารักนักเรียนก็น่ารักขอบพระคุณมากครับ
อุ้ยแกมเห็นคุณครูในทีวีด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะครับดาราหน่อย
ปากแดงใจวาย
พี่ปักติดตามน้องซีเกมตลอดครับขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ลองดู
ลองดูชินภู
ภู
ลองดูภูชินจังพบรักที่แม่กอง
ที่จัง ลองยังไงลูก เอาท่อนนี้ก็ได้สั้นยังไง
เอาบัดนี้
เอา <laughs> ว่าได้พี่น้อง
อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำ
สวัสดีครับน้องซีเกมครูชินจังสุดหล่อสวัสดีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับถ้ากลับมาจากงานศพญาติไวนะครับก็จะพาน้องซีแกมไปตลาดต้นตาล
สวัสดี
กับน้องปกรณ์นะครับพาพี่น้องสองคนไปนะครับ ไม่ได้ออกงานแล้วครับไม่ได้ออกงานนะครับเพราะว่า
รถใหญ่นะพ่อเตือจ๋า ตะก่อน
นางอีกมีไม่แผ่วแน่นอนไม่ใช่ครับไม่ได้ไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่คนในวงแสงทองฟินแลนด์เป็นคนที่ FC แบบเห็นเราต้องแบบยิ้มรับเลยนะครับบอกได้เลยว่า FC ไม่ผิดหวังแน่นอนกับผลงานเพลงใหม่ของคุณครูนะครับ
พี่เพลงเหรอคะ
ไม่ใช่พี่เพลงบอกแล้วว่าไม่ใช่คนในวงแสงทองฟินแลนด์นะครับแล้วก็ไม่ใช่คนในค่ายโตเกียวมิวสิก
<laughs>
เบื้องคลิปลายจนฟันเห็นอุ้ยขอบพระคุณมากนะครับพี่บีบีชนิฐาคันคนบ่ฟันเห็นนี่คือคนนั่นได้พี่น้องคันฟันเห็นนี่คือแบบคิดน้ำอีหลีนะครับ
ใช่
คุณครูอายุเท่าไหร่อันนี้บอกไม่ได้นะครับอันนี้บอกไม่ได้เลยนะครับบอกไม่ได้นะครับ
วันเกิดครับวันเกิด บัตร meeting นะคะไปรอไปดูด้วยแกจะแต่งตัวเป็นซานต้า
ซานต้าใช่ไหมลูก
คุณครูจะเป็นราชา
เงินบอ
ซานต้า
ว่าวชาชาเนี่ยครูฟังบ่ทันน่ารักทั้งสองได้ครับวัดจุฬาวันนี้นะทอนเพิ่นแล้วก็อะไรนะทอน
ขอให้อุปสรรคอย่ากั้น
อุปสรรค <laughs> ขอให้อุปสรรคอย่ากั้นนะครับพี่น้อง พบรักเหลือ 20,000ก็จะ 2 ล้านแล้วขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ชอบหัวเรากัน ตอน
วันนี้ไม่ได้ออกงานเหรอเขาไม่รู้ไม่เห็นของ ไม่ได้ยังไม่อีกไม่ได้เห็นไม่ได้ไปงานพี่น้องเพราะว่า พรุ่งนี้นะครับผม
เวทีเล็กมากครับ
พรุ่งนี้ผมมีประชุมเช้านะครับแล้วก็บ่ายก็จะไปเผาศพญาติอยู่ที่ชัยภูมินะครับก็ต้องไปงานศพญาตินะครับก็เลยไม่ได้ไป พ่อบิ๊กแม่แพรวไปไหนครับพ่อบิ๊กแม่แพรวไปงานนะครับ
แม่พ่อบิ๊กไม่ไปนะครับ
สวัสดีจ้าแม่หนุ่ยแม่หนุ่ยสวัสดีครับแม่หนุ่ยมาด่วนเลยนะครับแม่หนุ่ยบ้านสาวัตถีนะครับ
ตอนแรกว่าจะไม่ได้ไปไหนนะครับคุณครูเลยมารับไปไลฟ์สดครับ
แม่หนุ่ยทั่วมากคู่ประเทศรับสายแม่หนุ่ยอยู่เพราะว่าคู่ค่าท่าน ไล่สดนะครับ ใน TikTok เราก็มาในเพจต่อ
ทานข้าวยังครับกำลังจะทานครับ
สวัสดีผู้ชม 1,200 ท่านนะครับสวัสดีนะครับ
ฝากแชร์ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ MV เมื่อไหร่คะ ไปเข้าห้องอัดน่าจะประมาณวันจันทร์ไม่จันทร์ก็อังคารนะครับพี่น้อง ลุ้นกว่าเพลงเนี่ยก็คือนี่แหละก็คือ MV นี่แหละครับก็คือแบบ ลุ้นมากๆเลยนะครับก็คือเพลงนี่แหละนะครับ
เขาก็มาเปิดจังสิ
เราก็ อาจจะมีฉากประกอบแล้วก็ซีแกมด้วย คล้ายๆเป็นลูกติดนะสินะพี่น้อง น้องซีแกมลองร้องดาราคืนเดียวอ่ะแม่เป้า
แท้จริงคือสาวตัวดำจำแจวปลาร้า แต่ขันไต่คันแท้นามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาว นี่เหรอนะครับ เรียบแล้ว
ลืมแล้วนะครับพี่น้อง นะทั้งสองขอบพระคุณหลายๆครับ คือไม่มีโอกาสน้อยมากนะครับที่จะมีเวลามาไลฟ์สดกับซีแกมเพราะว่าหนึ่งเลิกเรียนมาแล้วผมสิมาเข้าขอนแก่นพี่น้องผมจะชอบเข้าขอนแก่นกลับมาก็ดึกนะครับกลับมาก็ดึก บ่ค่อยเดียวน้องเขานั่งเพราะว่าขี่มอไซค์เราห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยเนื่องจากว่าวันไหนที่แบบว่าจะพาซีแกมไปก็คือต้องเรียกแกมมารับหรือไม่ก็พ่อน้องซีแกมมารับหรือไม่ก็คุณแม่เจ้าของหอพาไปนะครับก็คือสีบ่ได้น้องขี่มอไซค์นำเพราะว่าหนึ่งเราห่วงเรื่องความปลอดภัยของน้องนะครับ วันนี้เราจะมาชี้แจงเรื่องดราม่านะครับเรื่องดราม่าของน้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนน้องนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องดราม่าเรื่องการเรียนน้องนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับก็คือมีอะไรนะลูกขออนุญาตเข้าประเด็นเลยนะครับเรื่องแรกเลยนะครับที่ มี FC เข้ามาใช่ไหมลูกว่าอะไรนะไม่อยากไปเรียนมันบอ
เขาว่าแกมไม่อยากไปเรียนเหรอลูกขาดเรียนเหรออะไรอย่างนี้
นะครับก็คือไม่ได้ขาดนะครับก็คือน้องบ่ได้ขาดเรียนเด้อพี่น้องเด้อซีแกไม่ได้ขาดเรียนนะครับเพราะว่าไปงานเนี่ยครูจะกำชับมากนะครับเหนื่อยก็ต้องกลับมาเรียนนะครับกับซีแกมเนี่ยก็คือ ไม่ได้ขาดเรียนนะครับไม่ได้ขาดเรียนเลยนะครับก็คือไปได้ก็ต้องกลับมาได้แล้ว ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่ซีแกมไปยาวๆเนี่ยก็คือโรงเรียน หยุดแข่งขันกีฬานะครับก็คือเป็นกีฬากลุ่มนะครับกีฬากลุ่มของโรงเรียนในตำบลสวัสถีตำบลบ้านทุ่มตำบลแดงใหญ่นะครับก็คือเป็นกีฬากลุ่มสารมิตรภาพสารไม่ตีของเด็กน้อยนักเรียนแหละพี่น้อง นะครับ นะครับ คือน้องไม่ได้ขาดเรียนนะครับ ก็คือหยุดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็สัปดาห์นี้ก็คือเพิ่งชิงชนะเลิศ น้องซีแกรมไม่ได้เป็นนักกีฬานะครับ น้องซีแกรมไม่ได้เป็นนักกีฬา ต้องเรียนบางสีและพี่น้องเด้อ ก็คือคนที่ไม่ใช่นักกีฬาเนี่ย ก็คือเพิ่นจะเอางานให้นะครับ ก็คือคุณครูจะมีงานให้ มีใบงานให้นะครับ ให้เด็กน้อยหยุดทำใบงาน แล้วก็จะค่อยมาส่งครูนะครับ แต่คนที่เป็นนักกีฬาก็คือไปแข่งขันกีฬานะครับ ส่วนเรื่องเวลาเรียนของเด็กทั้งโรงเรียนที่หยุดไปก็คือ ทางโรงเรียนทางผู้อำนวยการจะจัดสอนเพิ่มนะครับ อาจจะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์อาจจะสอนเพิ่มเติมให้เด็กนะครับ ที่ไม่ได้เป็นนักกีฬานะครับ แล้วน้องซีแกรมไม่ได้เป็นนักกีฬานะครับ ก็เลยสามารถไปนำเด็กยาวๆนะครับ ก็เลยสัปดาห์ที่แล้วน้องก็เลยไปกับแม่แพรวแม่ยุ้ยนะครับ เพราะว่าน้องไม่ได้เป็นนักกีฬานะครับ ส่วนวันปกติก็คือก็ต้องไปแล้วก็ต้องกลับ อย่างเช่นวันศุกร์เย็นเนี่ยก็ต้องไปงานนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์เลิกงานเราก็ต้องกลับนะครับบ่แม่นว่าขาดเรียนได้พี่น้องเด้อก็คือในตรงนี้ในส่วนเรื่องของการเรียนเนี่ยก็คือ อยู่โรงเรียนแถวบ้านก็อยู่เหมือนกันแมนครับพี่น้องนะครับ ก็คือปีละเทียไหมพี่น้องกีฬานะครับแล้วมันเป็นกีฬาใหญ่พร้อมนะครับ ประมาณ20โรงเรียนนะลูกเนาะ ประมาณ20กว่าโรงเรียนนะครับ มันเป็นกีฬาใหญ่นะครับ ให้ก็คือทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือแบบ เพื่อนให้โอกาสเด็กแล้วก็อยากสนับสนุนเด็ก ไปแข่งในระดับต่อๆไปนะครับ คนที่มีทักษะทางด้านกีฬาทางอย่างคือเพื่อนส่งเสริมเด็กน้อย แล้วมันก็เป็นโอกาสเดียวที่เด็กจะได้มาเจอกันมาสร้างมิตรภาพมาสร้างมิตรไมตรี มาหูจักกันนะครับ สู้ๆด้วยลูกนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องก็คือมีเข้ามาเยอะนะครับ ก็คือมีเข้ามานะครับ ก็คือเรื่องหนึ่งคือเรื่องการวางตัวของน้องนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกับบอบบี้ก็ได้อบรมน้องไปแล้วนะครับ ก็คือได้อบรมน้องไปแล้วนะครับน้องก็
นี่คือกันครูแกมโค้ดว่าคิดถึงเวทีจังเลยแกแบบเหมือนจะร้องไห้แม่ครูพอแม่ยุยก็โทรมา เพราะ แล้วก็มีคนมาแบบให้กำลังใจเต็มแต่มันก็มันมีดราม่านะว่าเอาเรียนไปก่อนนะลูกเพราะวันพรุ่งนี้หยุดไงครับก็เลยบอกว่าสิเพอปกติมันวันศุกร์แกมต้องไปทุกอาทิตย์อยู่แล้วครับ
ครับ เอาอธิบายกับ FC
อธิบายยังไงครู ครูต้องเบา
เออ <laughs> ก็ต้องบอกนะครับพี่น้อง
ครูเป็นผู้จัดการเก่า
ผู้จัดการส่วนตัวใช่ไหม
ผู้รู้ทุกอย่างเรื่องแกมผู้รู้ทุกอย่าง
นะครับ นะครับคือในหลักพี่น้องคือเรื่องเรียนเนี่ย แล้วก็ทั้งบอสบิ๊กบอสแพลเนี่ยนะครับก็คือไม่ให้เด็กขาดการเรียนนะครับบอสบิ๊กบอสแพลก็คือ บางคนอาจจะมองว่าเอาเด็กไปขาดการเรียนไหม เอาเด็กหน่อยไปนั่มเนี่ยเด็กหน่อยบ่ได้ขึ้นเวทีเด็กหน่อยบ่ได้ไปเรียนหนังสือบอเป็นหยังบอสคือแบบเอาเด็กหน่อยไปนั่มคือจริงๆไม่ใช่นะครับ ก็คือบอสบิ๊กบอสแพลสนับสนุนนะครับ บอสบิ๊กบอสแพลสนับสนุนแม้กระทั่งไปงานอย่างนี้นะครับขันมาบอสท่านดีบอสบิ๊กบอสแพลเป็นจองตั๋วเครื่องบินให้เลย ตามความเหมาะสมนะครับบอสว่าสิจ่ายแต่ตั๋วเครื่องบินให้อย่างเดียวนะพี่น้องก็ต้องมีแบบ นางรถทั่วร์น้ำบ่เป็นว่าเหนืออภิสิทธิ์ก็ผู้อื่นนะครับ พยายามพูดให้มี พยายามพูดให้มีครับนะลูก จะได้ชินนะครับ คนเก่งค่อยๆ ปรับปรุงไปแก้ไขครับผม คือผมกับน้องนะครับ ก็คือน้อมรับทุกคำติชมนะครับ พี่น้อง คือน้อมรับทุกคำติชมนะครับ ทุกคำแนะนำคือผมจะเอามาเนี่ยไม่ได้นิ่งเฉยเด้พี่น้อง เอามาเนี่ยบ่ได้นิ่งเฉยว่าสิแบบว่าบ่ได้เอามาแบบว่ามาแล้วปล่อยผ่าน บ่เคยบอกซีแกรมปล่อยผ่านนะครับ คือเอามาเนี่ย แต่ซีแกรมเนี่ยก็คือผมจะบอกว่า อันใดที่แบบว่ามันแบบ มันเฮ็ดให้คิดก็บ่ต้องอ่านเด้อลูก ก็ปล่อย ก็บ่ต้องสนใจ
ถ้าอันคอมเมนต์ใดพิมพ์ถูก เฮาแบบ อย่างเดียวก็พิมพ์ถูก เฮา
ซีแกรมเว้าอีสาน ซีแกรมเว้าอีสาน น่ารัก
เฮาก็เอามาปรับปรุงครับ
เนี่ยนะครับ คือบางทีเนี่ย การสอนนี่คือต้องสอนผ่านครูนะครับ พี่น้อง คือจั่งเห็นคอมเมนต์ จั่งเห็นจั่งซี้ เด็กน้อยก็คือเด็กน้อยแหละพี่น้อง เด็กน้อยก็คือเด็กน้อยนะครับ <coughs> แต่ผมเนี่ยจะเป็นคนสอนตลอดนะครับ ถามซีแกรมดูได้ กลับมาจากงานเนี่ยบ่แม่นว่านั่นเด้พี่น้อง ทักแล้วก็ไปจ้า ขอบพระคุณครับพี่โสภา นะครับ คือบ่ได้ปล่อยผ่านนะครับ คือทุกครั้งที่เจอ FC ตีเตียนเข้ามานี่ ลงท้ายให้มีครับด้วยนะลูก ดูหน้าอ่อนน้อมถ่อมตนครับ ขอบคุณครับ นี่แหละพี่น้อง คือเรื่องคำเว้าเรื่องคำจาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผมจะสอนน้องตลอดนะครับ เรื่องการวางตัวกับหยัง แต่น้องก็พยายามเฮ็ดนั่นนะครับ พยายามเฮ็ด พยายามปรับตัวขึ้นมาก็ถือว่าโอเคนะครับ พี่น้อง ก็เริ่มจากศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็เริ่มจากศูนย์ คือเมื่อก่อนเนี่ย น้องก็คือบ่ได้อยู่ในสังคมแบบนี้ ไม่ได้เป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับ น้องไม่ได้เป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับ แม่ๆ ต้องให้โอกาสน้องนำเด้อครับ เพราะว่าบางทีคือเด็กก็คือเขาอยู่แต่ในโลกของเขา คืออยู่แต่นำเด็กน้อย อยู่แต่นำหมู่นำกัน เลิกเรียนมาแล้วก็ไปปั่นจักรยานเล่นนะครับ เลิกเรียนมาแล้วก็ไปปั่นจักรยานเล่น เลิกเรียนมาแล้วก็แบบไปเล่นนำหมู่ ไปขายของนิดหน่อยจังซี้นะ เขาไม่ได้มาโฟกัส บ่ได้มาสนใจว่าสิมีคนติดตามเขาบ่ คำว่า FC นี่คือหยัง คำว่าคนเอาเงินมาให้นี่คือจั่งใด คือเขาไม่รู้จักหรอกนะครับ คือเขาคิดแค่ว่า ตอนนี้เขามีความสุขแค่กับการทำงาน บ่ได้คิดอีหยังทั้งสิ้น คือเด็กน้อยเนี่ยครับ ตามเด็กน้อยเนี่ย นอกจากว่าเราจะค่อยๆ ปรับเขานะครับ พี่น้อง ค่อยๆ บอก ค่อยๆ สอนไปนะครับ คันเฮาสิไปพรวดพราดหลาย มันก็สิเฮ็ดให้น้องแบบขาดกำลังใจนะพี่น้อง ครูคือพ่อแม่คนที่สองค่ะ ครับผม อุ้ย คือหนาวสิลูก ปิดพัดลมให้ไปหนาว คนอื่นไม่ค่อยโดนต่อว่าเหมือนน้อง คนอื่นไม่ค่อยโดนต่อว่าเหมือนน้อง ครับ พี่น้องก็เข้าใจ คือเราก็รู้จักจุดด้อยของเด็กเราอยู่นะครับ จุดอ่อนของเด็กน้อยเฮาว่าเด็กคืออะไร เหมือนกับเรื่องการแสดง เรื่องการแสดงทั้งที่เนี่ย อันนี้คือบอกตรงๆ เลยว่าครูไม่ได้เป็นห่วงน้องนะครับ บ่ได้เป็นห่วง ไม่ใช่ว่าน้องเก่ง ไม่ใช่ว่า บ่แม่นว่าน้องเก่งนะครับ บ่แม่นว่าน้องเก่ง บ่แม่นว่าน้องฝีมือดี บ่แม่นว่าน้องมีความสามารถหลายนะครับ ที่ไม่ห่วงก็คือ หนึ่ง น้องเป็นความที่มีความมั่นใจในการแสดง จากที่ผมเข้ามาสอนน้องนะครับ จากที่เข้ามาสอนน้อง บ่ว่าสิเป็นสอนร้องเพลง บ่ว่าสิเข้ามาโรงเรียนสาวัตถีเนี่ยนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับ
นั่นแหละครับ คือ คือน้องเป็นคนที่เต็มที่กับงานมากเกี่ยวกับการแสดง ไม่มีอายเลย บ่มีอาย เป็นเด็กที่มีความมั่นใจคนหนึ่ง คันได้จับไมค์เนี่ยบ่มีว่ากระตุกนะครับ คันได้จับไมค์เนี่ยบ่มีว่ากระตุก บ่มีว่าสิเขิน บ่มีว่าสิอาย ผมก็เลยไม่ห่วงน้องนะครับ ผมก็เลยไม่ห่วงน้อง แต่ว่าห่วงก็คือเนี่ยพี่น้องมาปรับซอยกัน มาคอยบอกคอยสอนซอยกัน บอกน้องอย่ากรี๊ด บอกน้องอย่ากรี๊ดกร๊าด ดีที่สุด แม่นครับพี่น้อง เห็นว่าเอฟซีบอกอย่ากรี๊ดกร๊าด วันนี้ต้องแมนเลย เข้าใจว่าวันนี้ต้องมักผู้สาว เข้าใจว่า วันนี้ต้องแมนได้วันนี้ เข้าใจว่า เลิกเรียนเราต้องมาเตะบอลนำครู เดี๋ยวครูสิซื้อสตาร์ทให้ โอเคบ่ ซีแกรมกับปกรณ์เนี่ยต้องมาเตะบอลนำนะครับ สิได้มาสำโรงบ่ เดี๋ยวต้องเบิ่งคิวงานด้วยครับ ว่ามันตรงกับมัน น้องทำดีแล้วลูก เด็กน้อยเก่งมาก
ๆ ถ้าปิดเทอมมันสิได้ไปดู ปิดเทอม
ใช่เด็ก แต่เวลาทำน้องเต็มที่ แม่นครับ นี่แหละพี่น้อง คือเรื่องการแสดงเนี่ยผมไม่ได้ห่วงน้องเลยนะครับ เรื่องการแสดงเนี่ย ผมบ่ได้เป็นห่วงน้อง คำว่าไม่เป็นห่วงเนี่ยไม่ใช่ว่าบ่แม่นว่าน้องเก่ง บ่แม่นว่าน้องแบบมีความสามารถแล้ว บ่แม่นว่าน้องแบบเสียงดีเสียงม่วนแล้วนะครับ คำว่าบ่ได้ห่วงเนี่ยก็คือ เรื่องการแสดงน้องมีความมั่นใจ เป็นเด็กที่มีความมั่นใจคนหนึ่งนะครับ เป็นเด็กที่มีความมั่นใจคนหนึ่งในการแสดง บ่เขิน บ่อาย บ่ตื่นเวที บ่ตื่นงานนะครับ นี่คือบ่ได้ห่วง แต่ว่าห่วงก็คือห่วงเรื่องหลังบ้านนี่แหละครับ เวลาซีแกรมทำตัวพูดจาตามธรรมชาติของน้อง น้องน่ารักและมีเสน่ห์มาก มีความฉลาด การควบคุมน้องมากไปอาจจะไม่เห็นพรสวรรค์ซ่อนอยู่ในตัวน้อง แม่นครับพี่น้อง แม่นครับ เบิ่งจมูกครูบ่งบอกอะไรหลายๆ อย่าง น่ารักครับครู ขอบพระคุณมากนะครับ
อย่าแต่งน้องหลายจ้า
อย่าแต่งน้องหลายจ้า ให้น้องเป็นธรรมชาติ เด็กน้อยแน่ก็ได้ดอก บ่ได้แต่งเลยครับพี่น้อง คือบ่ได้แต่งนะครับ คือเราอยากให้เด็กเราออกมาดีนะครับพี่น้อง บ่แม่นว่า บางคนที่ดราม่านะครับ บางคนที่ดราม่า คือบ่ได้ไปด่า บ่ได้ไปว่าเพิ่นเด้พี่น้อง ถ้าไม่มีดราม่าเราก็ไม่รู้จักจุดบอด แม่นบ่ครับพี่น้อง คันเอฟซีบ่เว้ามาเนี่ยว่าน้องเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ครูเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เนี่ย เราก็จะไม่รู้จุดบอดเราว่าจุดบอดเราคืออะไรอะไรยังไง ต้องปรับหม่องใดนะครับ ดราม่าเนี่ยก็เป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นด้วยนะครับ ว่าเราควรปรับปรุงตรงไหน เราควรปรับเปลี่ยนตรงไหนนะครับพี่น้อง เฮาก็เอามาใส่ใจทุกคอมเมนต์นะครับ ทั้งพลังบวก พลังลบ พลังลบนี่ก็คือนี่ละดราม่า บางทีอาจจะเป็นพลังลบแน่ แต่เฮาก็ต้องเก็บมาคิด มาทบทวนนะครับ น้องจี๊ดจ๊าดตามภาษาเด็กน้อยจ้า เรายังกรี๊ดกร๊าดเลยตอนหวยออก <laughs> มื้ออื่นเลขออก ปกรณ์ให้หวยแล้ว ซีแกรมจะให้หวยถูกไหม เอ้า มานี่
แกมก็บ่เคยบอกหวยจักเม็ด
น้องจะน่ารักนะครับ เวลาอยู่โรงเรียนนะครับ มาเล่นกับครูมาหยัง คือตามภาษาเด็กน้อย ความไร้เดียงสาของเด็กพี่น้อง แต่พอไปวงนี่คือเขาเจอเด็ก บางคนอาจจะมองว่า ทำไมน้องไม่มาหาครูเลย ดังแล้วลืมครูบ่ ดังแล้วลืมครูบ่ ดังแล้วคือบ่มาหาครู คือไปหาแต่พี่คนอื่นแท้ จั่งซี้ คือจริงๆ แล้วบ่แม่นนะครับ คือคำว่าเด็กนะครับ อยู่โรงเรียนคือเขาเจอกับเราแล้ว เฮาก็อาจสิมีดุบ้างนะครับ เฮาอาจสิมีดุบ้าง ด่าบ้าง ก็ตามภาษาของความเป็นครูเนาะ ถ้าไม่ดุเลย ถ้าไม่บอกเลย เขาจะไม่เรียกครูนะครับพี่น้อง คันบ่บอกเด็กน้อยเลย คันบ่ฮ้ายเลยเนี่ย เขาบ่เอิ้นว่าครูนะครับ คำว่าครูเนี่ยมันก็ต้องอบรมสั่งสอนด้วย ดุด้วย ด่าด้วย บอกด้วย ควบคู่กันไปนะครับ สิปล่อยผ่านก็บ่ได้นะครับ แล้วบางทีเฮาบอกเขาหลายเนี่ย อยู่โรงเรียนเนี่ยมันก็สิเกิดการแบบว่า อยู่แต่กับครูแล้ว ไปวงเจอพี่คนนั้นคนนี้ น้องเขาก็ไปเล่นนะครับ ตามภาษาเด็กน้อยนะครับ ตามภาษาเด็กน้อย อย่ากดดันน้องเกินไป น้องจะเรียนรู้ของน้องเองจ้า ทำครับผมพี่น้องครับ อ้าว เดี๋ยวเสียซีแกมบอกกับเอฟซีถาครู เดี๋ยวครูสีขออนุญาตรับประทานอาหารจะเข้า เอาตั้งนี้ก็ได้ พูดกับพี่ๆ เอฟซี
สวัสดีครับ แต่คอมเมนต์
แบตเหลืออยู่ 10 เปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง
พี่แกมตอบแชทผมหน่อยพะนะ บางครั้งแชทมันแบบเยอะมากเลยนะคะ ที่ทักมาในเพจหรือในแชท ไม่ได้ค่อยได้ตอบนะคะ เพราะเยอะรัวเกินจนอาจจะค้างเลยครับน้อง น้องมีวันนี้เพราะเฉพาะครูส่งเสริม เกิดมาคู่กันโดยแท้ ขอบคุณนะครับ คุณครูทาแป้งอะไรคะ หน้าใสจัง
เอฟซีฝากแป้งพับมาให้พี่น้อง เอฟซีฝากแป้งพับกับกันแดดมาให้นะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
วันนี้ครูโกนหนวดแล้วเหรอ
<laughs> โกนแล้วครับ โกนแล้ว
อ่อนน้อมถ่อมตนนะลูก แม่ชอบภาพเดิม ภาพแรกที่บอสแม่แพรวไปหา ใช่ครับ มีแต่คนชอบ ตอนที่พ่อปิ๊กแม่แพรวไปหานะครับ วันก็ตื่นเต้น บอกว่าถือคือกัน
เขาว่าเพิ่นว่าตอนนั้นหนูอ่อนน้อมถ่อมตนน่ารัก อยากให้หนูเป็นแบบนั้น ว่าซั่นว่า ความหมายนะ หนูกำลังจะปรับตัวนะครับ
โอ้ย อันนี้ก็ พี่รู้จักน้องยูกิไหมไหนคะ นี่อย่างคือน้องอายุยูกิเนี่ย เด็กอายุแค่นี้ถือว่าเก่งมากแล้ว คำพูดคำจาตามภาษาเด็กนั่นแหละ เอฟซีก็ใจเย็นๆ แน่ คอยบอกคอยสอนกันไปละจ้า คุณครูเพิ่นกะบอกกะสอนของเพิ่นดีปานนั้น ขอบคุณนะคะ
บอกพี่น้องบอกนะครับ แต่ว่าเด็กน้อยบางทีเขาสิไปปุ๊บปั๊บก็บ่ได้นะครับ เขาก็ค่อยๆ บอกไป กลับมาจากงานเนี่ย จะบ่ใช่ลูก กลับมาจากงานนี่คือต้องพูดกัน ทั้งซีแกมแล้วก็คุณย่าแล้วก็คุณครู ต้องนั่งอบรมกันดิพี่น้อง ต้องนั่งอบรมว่าวันนี้ไปงานเนี่ย หนูบกพร่องตรงไหน หนูต้องปรับเปลี่ยนตรงไหน คือต้องบอกตลอดนะครับพี่น้อง
ชอบน้องซีแกรมกับครูครับ ขอบคุณนะครับ เมื่อเช้าใครแต่งตัวให้ครับ พี่แน็กกับพี่ทีมนะครับ แต่งตัวให้สวยมาก
แดนเซอร์บ่ลูกหรือผู้ใด
แม่นครับ
อ๋อ เขาคือแต่งตัวงามถูกป่ะ
หนุ่มเกาหลีขอบคุณนะครับ เกาหลีพะนะ
เพิ่นบอกว่าซีแกรมเว้าลาว เพราะว่าซีแกรมพูดลาวน่ารักทำไม
แกไม่ทานข้าวหรือจ๊ะ ยังไม่หิวนะคะ เอ้ย กินแล้วนะครับ ยังไม่หิว เห็นด้วยค่ะ อย่าไปกำหนดธรรมชาติของน้องมากไปครับ เช่น ไม่กรี๊ดอะไรแบบนี้ อันนี้คุณครูพูดนะครับ น้องซีแกรมร้องเพลงหมดค่ะ ขอบคุณนะคะ ร้านนี้ก็เปิดเพลงแกมอยู่
ร้องเพลงให้เอฟซีฟังดู
มันนี่เปิดเพลงพี่เพลงกับอันนั้นก็พอคิดฮอด
คิดฮอดพี่เพลงกันวะ
ฮอดบุญเดือนหกยามฝนตกค่ำคืน มีตติ้ง มีเด็กเข้าบอกเขาสิได้มาไล่
ฮะ
มาไล่ละ
ซ้ำๆกันกับน้องแกมละ เฮากับมาใหม่ เฮากับบ่ทันได้มีเอฟซีหลายคือเพิ่น ได้สบายก็ดีหมดแล้วลูก
เออ เขากินน้ำแข็งอยู่ กินน้ำอยู่ ยังไม่ตัดผมนะครับ อะไรไปตัดอยู่ แม่พาบอกให้ มันไม่สวย เราต้องตัดอย่างนี้ออกนะครับ
ตัดคาง
มันก็จะเป็น
เดี๋ยวค่อยไปตัดผม
มันก็จะเป็นตรงนี้
ไปตัดร้านประจำคู่
ร้านไหนครู
ที่ขอนแก่นครับ
เออ บอกแคมโบเดียน น้องซีแกน สบายดีไหม
แคมโบเดีย
สบายดีครับ น่ะ เห็นบ่ครูกินอ่างแกม แล้วกินเลย
รู้บ่ สั่งบ่ เป็นไฟทอดแซ่บดิ ไปสั่งไปก่อนล่ะไป
น้ำอะไรบ้างคะ
ไปเหรอ เห็นครูกินหิว เห็นครูกินหิวไปสั่งมาแล้วล่าสุดนะครับ ครูก็จะขออนุญาตกินอ่างหน้าเอฟซีนี่แหละนะครับ ก็จะกินอ่างหน้าพี่ๆแม่ๆนะครับ กินข้าวกับอันกะเพราทะเลครับพี่น้อง มากินประจำร้านนี้ครับ เอฟซีหลายท่านถามว่า ตอนนี้พี่อยู่ไหนครับ สนะ เอาไปเอามงกุฎมาใส่ ไปเอา <laughs> เอฟซีหลายท่านนะครับ ถามเข้ามาว่า ครูไปเจอน้องซีแกรมได้ยังไง
คุณครูมาสอนที่นี่นะครับ แล้วแกมก็ไปทำความสะอาดห้องนั้น ครูเลยถามแกมว่า แต่ก่อนแกมก็แบบพูดไม่ค่อยเพราะนะ ของครูเป็นคนเป็นเด็กฮาวๆ ครูเลยบอกว่า เฮ้ย คือบอกว่าพรแท้ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลย แล้วบาดนี้แกก็ไปทำความสะอาดห้องนั้น แล้วครูก็เลยถามว่านะครับว่า ในห้องนี้มีใครร้องเพลงเป็นบ้าง แล้วหมู่มันก็ฮ้องดังๆ ว่า ซีแกรมครับ ซีแกรม แล้วบาดนี้ก็เลยได้ซ้อม แล้วคุณครูมาช่วงฤดูกิจกรรมศิลปหัตถกรรมพอดีเลยได้ซ้อมเพลงลูกทุ่งนะคะ
มาปีแรกเลยเนาะ
ใช่
ปีแรกเลยนะครับ ก็ได้มาซ้อมให้ซีแกรม เดี๋ยวแคปหน้าจอ ไปอีก อ่ะ เดี๋ยวแคปหน้าจอแป๊บนึงนะครับพี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอ โอเคครับ
เอ้า
ยังแคป อ่ะ บอกต่อไปเนี่ย เป็นยังครูก็ได้ แนวไหม ครูก็ได้
แล้วคุณครูก็เลยเอาเด็กน้อยนะคะ แกมก็ขึ้นไปคนแรกเลยนะคะ ไปหาครูแล้วก็ไปซ้อมเพลงลูกทุ่ง ครูก็ถามว่า ร้องเพลงผู้ชายเป็นไหม แกเลยร้องให้ครูฟังกับ ตำจังสี แล้วครูก็เลยคิดว่าเพลงไหนที่แกมร้องเป็นบ้าง ตอนแรกครูเสนอมาหลายเพลงมากครับ แล้วก็ตอนแรก แล้วก็ตอนที่มันก็หลายอีก 2-3 เดือนนี่แหละครับถึงจะได้ศิลปหัตถกรรม คุณครูเลยให้ร้องเพลงหมอลำนะครับ จะพาไปไสแน่ พาไปถ่ายอยู่เขื่อน
พาไปถ่ายคลิปอยู่เขื่อนแน่ ไปถ่ายร้องเพลงแน่นะครับ คือเข้ามาเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าซีแกรมร้องเพลงเป็นนะครับ ก็คือเขามาปุ๊บ ก็คือเราตั้งใจอยู่แล้วว่า คันเฮามาสอนนี่ เฮาสิผลักดันเด็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านกีฬา เรื่องความสามารถพิเศษ เราจะผลักดันเด็กนะครับ เฮาสิผลักดันเด็กน้อยนะครับ พอมาปุ๊บ มาโรงเรียนบ่ทันได้พออาทิตย์
ครูมาแรกๆ มีแต่คนถามว่า ป้า ครูมาหล่อแท้ แล้วครูก็ไปตัดผมออกมัน ครูเหมือนเด็กประมาณ
เซาหล่อเลยติ
แม่น
ตัดผมออกเซาหล่อเลย
แต่เอฟซีอย่าว่าแกมนะครับ อย่าเพิ่งว่านะครับ เพื่อนก็พูดอย่างนี้
<laughs> บัดนี้พอมาปุ๊บ เฮาก็เลยคิดว่า อยากส่งเสริมเด็กนะครับ ก็เลยให้เด็กน้อย ให้ซีแกรมเนี่ย ประกาศหา เว้าหน้าเสาธงบอกว่าใครที่ชอบร้องเพลง มาหาครูเลยนะ พักเที่ยง เพิ่นก็ย่างต่อยๆ มากับหมู่เพิ่นนะครับ เพิ่นบ่ว่าเพิ่นร้องเป็นเด้ เพิ่นซี้หมู่เพิ่น ครูครับ ครูครับ อันบักอันนี้ร้องเพลงม่วน ผู้นี้ร้องเพลงเป็นนั่น แต่เพิ่นบ่บอกว่าเพิ่นร้องเพลงเป็น หมู่ก็เลยว่า ครูค่ะ อันซีแกรมก็ร้องเพลงเป็นเด้ ซั่นว่า ร้องเพลงเป็นอยู่บ่ เลยว่าสิ เอ้า คือความคิดเฮาเนี่ย เฮาคิดว่าก็แค่เด็กคนหนึ่งร้องเพลงก็คือเด็กน้อยคนหนึ่ง เราต้องมาฝึกฝนอีกเยอะ เฮาคิดจังซี่ ไหนลองร้องให้ครูฟังหน่อยสิ ซั่นว่า ร้องมาแล้วมันแบบ มันทำให้เรารู้สึกแบบ เหมือนที่เราต้องการเลยพี่น้อง เหมือนแบบ เหมือนที่เฮากำลังตามหาอยู่ แบบเหมือนแบบชอบมากเสียงซีแกรม เฮาก็เลยเอา โอเค มาฝึกซ้อมนะลูก ทุกเที่ยงซีแกรมจะมาซ้อมร้องเพลงกับคุณครู กินเป็นบ่ <laughs> ตอนเที่ยงของทุกวันซีแกรมจะมาซ้อมร้องเพลงกับคุณครูนะครับ สิมาซ้อมร้องเพลงกับคุณครูนะครับ นั่นละ เพิ่นก็เลยติดครูเลย
บางทีถ้าเมื่อยครูก็สิให้พักนะคะ เพราะครูก็นอนเทิงห้อง
<laughs> ครูก็นอน โอ้ย แบตสายชาร์จบ่มี แกมมีพี่น้อง แบตเหลืออยู่ 3 เปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง แบตเหลืออยู่ 3 เปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ